สำหรับแบบฝึกในข้อหกนะคะ ถุงใบหนึ่งใส่เหรียญบาทไว้ร้อยเหรียญ มีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม จนกระทั่งถึงร้อยกำกับไว้ ถ้าเราสุ่มหยิบเหรียญหนึ่งเหรียญออกจากถุงใบนี้ จงหาความน่าจะเป็นที่เหรียญจะเป็น หกจุดหนึ่ง ได้จำนวนเต็มบวก หกจุดสอง ได้จำนวนคู่ เพราะนั้นนักเรียนก็เริ่มต้นด้วยการหา sample space จากการสุ่มหยิบเหรียญหนึ่งร้อยอันขึ้นมาหนึ่งเหรียญ นักเรียนก็จะได้ร้อย ซี หนึ่ง ก็คือได้ร้อยวิธีนั่นเอง ส่วนเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือสุ่มหยิบแล้วได้จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกก็คือหนึ่งถึงร้อย นั่นหมายความว่าหนึ่งร้อยนักเรียนก็สุ่มเลือกมาหนึ่งก็จะได้ร้อยวิธี เห็นไหมคะ นั่นทำให้เราหาค่าความน่าจะเป็นได้เท่ากับหนึ่ง เพราะเหรียญที่กำกับไว้ก็คือหมายเลขหนึ่ง สอง สาม ถึงร้อยเป็นจำนวนเต็มบวก นั่นหมายความว่านักเรียนหยิบสุ่มขึ้นมานักเรียนจะได้จำนวนเต็มบวกแน่นอน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอน ค่าความน่าจะเป็นจึงเป็นหนึ่ง ส่วนในการสุ่มหยิบแล้วได้จำนวนคู่ สอง สี่ หก จนถึงร้อย นักเรียนสามารถบอกได้ว่ามันมีจำนวนคู่อยู่ ห้าสิบ จำนวน นักเรียนสุ่มขึ้นมาหนึ่งก็จะได้ ห้าสิบ วิธี ทำให้ความน่าจะเป็นของการสุ่มหยิบเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วได้จำนวนคู่เป็น ห้าสิบ ส่วนร้อย จาก Sample Space หนึ่งร้อย นะคะ นั่นก็คือเศษ หนึ่งส่วนสอง ต่อมาถ้าเราสุ่มหยิบเราสนใจเหตุการณ์ที่ได้จำนวนที่หารด้วยห้าลงตัว นั่นหมายความว่าอะไรคะ นักเรียนก็มาดูเหตุการณ์จำนวนที่ห้าหารลงตัว ก็คือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง จนกระทั่งถึง หนึ่งร้อย ก็คือ ห้าคูณยี่สิบ ทำให้เราบอกได้ว่าเหรียญที่จำนวนที่ห้าหารลงตัวนั้นมี ยี่สิบ เหรียญ นักเรียนก็สุ่มขึ้นมาหนึ่งเหรียญ นักเรียนก็ได้ ยี่สิบ ซี หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบ วิธี ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ได้จำนวนที่ห้าหารลงตัวก็คือ ยี่สิบ ส่วนร้อย หรือตัดแล้วได้ หนึ่งส่วนห้า สำหรับจำนวนที่หารด้วยห้าไม่ลงตัว นักเรียนจะคิดยังไงดีคะ นักเรียนก็หาเหตุการณ์ตรงกันข้ามของจำนวนที่ห้าหารลงตัวก็ได้ ใช้คุณสมบัติเหตุการณ์ตรงกันข้ามนะคะ P E prime สาม ก็เป็นหนึ่งลบ P E สาม นักเรียนก็จะเอาหนึ่งลบหนึ่งส่วนห้า ทำให้เหตุการณ์ตรงกันข้ามก็คือจำนวนที่หารด้วยห้าไม่ลงตัวเป็นเศษสี่ส่วนห้านั่นเอง สำหรับข้อ เจ็ด สามีภรรยาคู่หนึ่งต้องการมีบุตรสองคน ถ้าเราถือว่าโอกาสในการมีบุตรเป็นชายหรือหญิงนั้นเท่ากัน จงหาความน่าจะเป็นที่ จะมีบุตรชายทั้งคู่หรือหญิงทั้งคู่ Sample Space ก็คือผลทั้งหมดของการมีบุตรสองคน นักเรียนก็จะตอบได้ไหมคะว่าบุตรคนที่หนึ่งไม่ผู้ชายก็ผู้หญิง บุตรคนที่สองไม่ผู้ชายก็ผู้หญิงเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน นักเรียนอาจจะใช้หลักการคูณที่จะตอบ หา Sample Space ส่วนเหตุการณ์ที่เป็นชายทั้งคู่หญิงทั้งคู่ นักเรียนสามารถแจกแจงเหตุการณ์ได้เพื่อที่จะหาจำนวนนะคะอ่ะเราลองมาดูว่านักเรียนจะเอา เอ็น อี เอ็น เอส หารกันเป็นค่าความน่าจะเป็นได้เท่าไหร่ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าจำนวน Sample Space คือ สี่ ส่วนเหตุการณ์ที่ลูกเป็นชายทั้งคู่หรือหญิงทั้งคู่ก็มีอยู่ สอง ทำให้ค่าความน่าจะเป็นโอกาสที่จะมีบุตรชายทั้งคู่หรือหญิงทั้งคู่จึงเป็น สองส่วนสี่ หรือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ข้อ เจ็ดจุดสอง บอกว่าให้หาความน่าจะเป็นที่จะมีลูกเป็นหญิงอย่างน้อยหนึ่งคน Sample Space ก็คงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ นักเรียนก็จัดการหาแต่เหตุการณ์ที่เป็นหญิงอย่างน้อยหนึ่งคน จะมีจำนวนเท่าไหร่ที่เราจะหารด้วยจำนวนของ Sample Space ออกมาเป็นค่าความน่าจะเป็น นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าเหตุการณ์อะไรที่เป็นหญิงอย่างน้อยหนึ่งคน ก็เกิดจาก มีบุตรคนโตเป็นผู้หญิงคนที่สองเป็นผู้ชาย หรือ สองคนเป็นผู้หญิงหรือคนโตเป็นผู้ชาย คนที่สองเป็นผู้หญิง นี่คือมีบุตรเป็นหญิงอย่างน้อยหนึ่งคน ทำให้จำนวนเหตุการณ์นี้มีสามแบบ นักเรียนก็นำมาหารกันก็จะได้เป็นค่าความน่าจะเป็นคือเศษสามส่วนสี่ สำหรับข้อ แปด บอกว่ากล่องบรรจุหลอดไฟ ห้า หลอด หลอดดี สาม หลอด เป็นหลอดเสีย สอง หลอด ถ้าสุ่มหยิบหลอดไฟ สอง หลอดพร้อมกัน นั่นหมายความว่าลำดับไม่มีผลนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้หลอดดี หนึ่ง หลอด และหลอดเสีย หนึ่ง หลอด ตามหลักการ Sample Space ก็คือการสุ่มหยิบหลอดไฟจากหลอดไฟทั้งหมด ห้า หลอดนั่นเอง สนใจทำอย่างไรให้ได้ D หนึ่งหลอดและเสียหนึ่งหลอดนะคะ เมื่อนักเรียนเอาจำนวนเหตุการณ์หารจำนวน sample space ก็จะเป็นค่าความน่าจะเป็นอ่ะนักเรียนก็เริ่มต้นในการหา sample space การสุ่มหยิบก็คือ combination ตัว C มี ห้า เลือกมา สอง ห้า C สอง ตามสูตรก็คือ ห้า fac ส่วนด้วย สาม fac ก็เกิดจาก ห้าลบสอง นะคะ แล้วก็ สอง fac นักเรียนกระจาย ห้า สี่ แล้วก็ สาม fac ตัดกัน สอง ตัด สี่ ก็จะได้ สิบ วิธี ส่วนเหตุการณ์ที่ได้ D หนึ่งหลอด หลอด D มี สาม นักเรียนก็สุ่มเลือกมา หนึ่ง หลอด หลอดเสียมี สอง นักเรียนก็เลือกมา หนึ่ง หลอด เป็นการทำงาน สอง ขั้นตอน เพื่อให้ได้ D หนึ่ง หลอดและเสีย หนึ่ง หลอด มี สาม เลือก หนึ่ง ก็คือ สาม มี สอง เลือก หนึ่ง ก็คือ สอง ก็ทำให้ได้จำนวนเหตุการณ์เป็น หก นักเรียนเอาค่าจำนวนเหตุการณ์คือ หก หารด้วยจำนวน sample space นักเรียนอาจจะตัดทอนคำตอบก็คือเศษ สามส่วนห้า นั่นเอง